หญิงลี ออกมาปกป้องอีแพรวพราวว่าถ้ามีใครมาทำลายแม่ของลูกขนาดนี้ นั่งกะจิแบบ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 อีสัตว์ แล้วทีแม่ของลูกมันไปทำลายพ่อของลูกล่ะ มึงไม่เห็นเหรออีลี อีหญิงลี อีป้าข้างบ้านมาใส่ใจ มาใส่ใจเลยป้าข้างบ้าน ฉันอยากให้เธอใส่ใจ เธอส่งสัมภเวสีมา10ตัวโลด ฉันบอกเลย ฉันรักสัมภเวสีเธอมาก ป้าข้างบ้าน อีหญิงลีอุ้ยมาให้กำลังใจอีแพ้วเพ้า อุ้ยอีสาด มึงน่ะโลกสองใบนะคะ แล้วมึงไม่ยอมรับด้วยโลกใบที่สองของมึงนะคะ อีสาด ก็เหมือนอีแพรวพราวอะค่ะ ไม่ยอมรับค่ะ ว่าไอ้มือมิกเนี่ยมันเป็นชู้ค่ะ อีสาด เคมีเดียวกันนะคะ กูว่าแปลกใจค่ะ ที่มึงเห็นใจกันค่ะ นะ สปีชีส์เดียวกันค่ะ เนาะสปีชีส์เดียวกัน เบย วู้ยสู่ อุ้ยบอกบอยว่าที่บอกบอยอุ้ยตะกี้ฮักผู้ใหญ่บ้านอุ้ยน้องชายน้องชายที่รัก สมือนี่วะตีไปเข่าขางอีแพ้วเพ้า อุ้ยลิ้นสองแฉกนะมึงไหนบอย ว้าย ด่ากูมาเลยค่ะ กูด่ามึงค่ะ กูบ่แม่นดาราจ้ะ กูผู้บริโภคกูด่ามึงได้เต็มร้อยค่ะ ลิ้นสองแฉกจ้ะ กูบอกเลย คนอย่างไอ้บอยอย่าไปคบจ้ะคบไม่ได้ ตอนแรกๆอุ้ยผู้ใหญ่บ้านอุ้ยฮักคือน้องนี่น้องไส้ผมน้องไส้ผม ผัดมีปัญหากันบอกเคลียจ้าบอกเคลีย พูด ไปฟังสัมภเวสีผุนสู โยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้านเฉย โยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้าน บคบผู้ใหญ่บ้านเลียนไปเลี่ยอีเพี้ยวเผา สมเพชเนาะสู มึงด่ากูกูด่ากลับจ้ะกูบอกเลยจ้ะ นะกูไม่ใช่ดาราค่ะ กูด่ากลับจ้ะ นะ โอ้ยผู้ใหญ่บ้านมันน้องผม